สวัสดีค่ะสาวๆวันนี้พิมพ์ก็แวะมาพูดคุยกันอีกวันนะคะ ในหลายๆคลิปที่แนะนำกันออกไปก็ระวังเรื่องสแกมเมอร์กันด้วยนะคะ ฝากถึงสาวๆที่เล่นเว็บเดทออนไลน์ต่างๆนะคะ ให้ระมัดระวังสแกมเมอร์ จะได้ไม่ตกเป็นเหยื่อของสแกมเมอร์และยืนบนพื้นฐานของความเป็นจริงนะคะ ใช้สติมีความ strong แล้วก็ใช้วิจารณญาณพิจารณาให้ดีนะคะ จะเล่นเว็บเดทอะไรก็ขอให้ระมัดระวังกันนะคะ ค่ะสาวๆวันนี้เราก็จะมาพูดถึงอีกประเด็นหนึ่งที่เกี่ยวข้องในการพิจารณาหนุ่มๆที่เราจะคุยด้วยหรือว่าที่เราจะจริงจังหรือว่าซีเรียสถึงขนาดที่จะให้ความสัมพันธ์พัฒนาไปถึงการมั่นหมายหรือว่าการแต่งงานอะไรต่างๆนะคะ วันนี้เราก็จะมาพูดคุยกันนะคะว่ามีเรื่องอะไรกันบ้าง อันแรกนะคะก็คือว่าในกรณีที่หนุ่มนั้นโสด 100% ใช่ไหมหรือว่าเป็นคนไม่โสด อันนี้คือต้องฝากสาวๆพิจารณาไว้ด้วยนะคะ ว่าเวลาที่เล่นเว็บเดทแล้วพุบพุบพุบโผล่ให้หายแวบแวบแวบวับวัมอะไรเงี้ยคือ ให้คิดพิจารณาไว้เลยนะคะ ว่าเขาอาจจะมีภรรยาอยู่แล้วหรือเปล่า หรือว่าหนีภรรยามาเล่นเว็บเดทอะไรต่างๆ ก็คือต้องเช็คดูให้ดีนะคะ ว่าคนที่เราคุยด้วยนั้นโสดจริงหรือเปล่าอะไรเงี้ยค่ะ ต้องเช็คต้อง มันให้ชัวร์นะคะ เราจะได้ไม่ต้องไปเหยียบเท้าใครอะไรต่างๆนะคะ ก็ฝากสาวๆไว้ อันต่อมาก็คือเรื่องพิจารณาในเรื่องของการมีลูกติด คือในหลายๆคนนะคะ ก็คือเป็นเงื่อนไขของหลายๆคน บางคนอาจจะคิดว่าเฮ้ย ลูกติดต่างประเทศนั้นมันไม่ค่อยอะไรมากมายอะไรเงี้ย อยากจะบอกว่า แต่ละคนนะคะ โดยพื้นฐานแต่ละคนนั้นก็คือการอบรมเลี้ยงดูหรืออะไรต่างๆนั้นมันแตกต่างกัน ดังนั้นก็คือเราคาดหวังไม่ได้นะคะ บางคนก็คือ ลูกเลี้ยงอะไรมหาภัยอะไรต่างๆ นี่ที่จะเป็นปัญหาต่อชีวิตคู่อะไรต่างๆ อันนี้ก็ต้องพิจารณาดูด้วยนะคะ ว่าบางทีเราไปเป็นแม่เลี้ยงของเขาแล้วเขายอมรับเราได้หรือเปล่าหรืออะไรต่างๆ หรือว่าเมียเก่าเขายังวนเวียนกับชีวิตของ แฟนคุณหรือว่าอะไรต่างๆไหม อันนี้เราต้องพิจารณาดูด้วยนะคะว่า เราว่าจะ ทนกับสถานการณ์แบบนั้นได้ไหม อย่างในกรณีที่เราแต่งงานแต่งการไปแล้ว แล้วเมียเก่ามาวุ่นวาย แล้วก็ลูกเลี้ยงแบบ ร้ายกับเราแล้วเราจะรับมือได้ไหม เพราะว่าบางทีนั้นคือสามีหรือแฟนคุณหรือคนที่คุณกำลังหมายตานั้น คิดว่าเขาปกป้องคุณได้ แต่เขาก็บางทีมันก็ มากเกินไปที่เขาจะปกป้องเราได้ อันนี้พิจารณาให้ดีนะคะ ว่าหากคุณนั้นคือจะไม่ไหวหรือว่าไม่อยากที่จะไปเป็นแม่เลี้ยงใครหรือว่าอะไรต่างๆนั้นก็คือตัดช้อยของการมีลูกติดไปเลย หรือว่าบางคนนั้นคิดว่ารับมือไหวอะไรต่างๆ ก็พิจารณาดูนะคะ แต่อย่างที่บอกนะคะว่าหากเรามีโอกาสที่จะทำความรู้จัก ทำการพูดคุยหรืออะไรต่างๆ กับลูกเลี้ยง แล้วก็มีแนวโน้มที่จะเป็นไปด้วยดี อันนี้ก็พิจารณาดูอีกทีหนึ่งนะคะ ว่าเราจะ ให้ความสัมพันธ์พัฒนาไปถึงการแต่งงานแต่งการหรือเปล่าบางครั้งลูกเลี้ยงที่อายุเยอะๆนั้นก็คือบางคนมันก็มีปัญหาเหมือนกัน บางคนคิดว่าตัวเด็กๆเล็กๆจะมีปัญหามากแต่ในทางตรงข้ามคือตัวใหญ่ๆก็มีปัญหาเหมือนกัน นานๆแล้วที่ผู้หญิงคนหนึ่งมาแชร์เรื่องของเขานะคะก็คือว่า แต่งงานกันแล้วทีนี้ก็ผู้ชายนั้นมีลูกติดอายุ 25 ปี แล้วผู้หญิงลูกนั้นก็คือวนเวียนกับชีวิตของพ่อมากแล้วก็คือพยายามที่จะดึง แม่ของเขากลับมาและทีนี้ก็กลายเป็นว่าปัญหารักสามเศร้าอะไรต่างๆก็คือจบลงด้วยที่การหย่าร้างอะไรต่างๆก็ฝากสาวๆไว้ให้คิดพิจารณาดูนะคะหากคุณคิดว่า คุณรับมือไหวคุณก็ ดำเนินต่อไปแต่หากคุณคิดว่ารับมือไม่ไหวก็หากมีสิทธิ์ที่จะเลือกได้ก็เลือกคนโสดนะคะเพราะว่าตอนที่พิมพ์คุยนั้นก็คือคนที่จริงจังที่อยากจะรักเราจริงๆเราก็จะแต่งงานนั้นคือบางส่วนมากจะเป็นคนมีลูกติดแต่ว่าพิมพ์นั้นคือไม่เลือกคนมีลูกติดเลยก็คือ ไม่เลือกคนที่ มีลูกมีเต้าเพราะตัวเองนั้นคือไม่อยากเผชิญกับปัญหาอะไรต่างๆพวกนี้นะคะก็คือตัดปัญหาไปเลยว่าเอาคนโสดสนิทไม่มีลูกไม่มีเต้าอะไรเงี้ยคือก็พิจารณาดูนะคะสาวๆหากเลือกได้ก็เลือกไปก่อนนะคะ อันต่อมาที่พิมพ์จะพูดถึงนะคะในเรื่องของการอยู่อาศัยกับครอบครัวแล้วหรือว่าบางผู้ชายบางคนนะยังอยู่อาศัยอยู่กับแม่เขาอะไรต่างๆนี่คือ เราก็คิดพิจารณาได้เหมือนกันนะคะเพราะว่าจะมองว่าอยู่ต่างประเทศนั้นแม่สะใภ้กับลูกสะใภ้ไม่ คือไม่มีปัญหานะมันไม่ใช่นะคะคือทุกสังคมนะคะก็คือ แม่สะใภ้กับ สะใภ้กับแม่สามีหรืออะไรต่างๆมันชอบจะมีปัญหาการหากเลือกได้ก็คือ พูดคุยกับแฟนคุณหรืออะไรต่างๆให้แยกครอบครัวออกไปอยู่ต่างหากเพราะว่าบางทีนั้นก็คือ เขาก็มาวุ่นวายกับชีวิตเรามากเกินไปบางคนก็มีปัญหากันมากกับแม่ผัวอะไรต่างๆนะคะก็ฝากสาวๆไว้นะคะว่าให้พิจารณาดูด้วยหากผู้ชายบางคนนั้นอยู่กับลูกกับอยู่กับแม่เขาอยู่กับครอบครัวเขาอะไรนี้ทั้งๆที่วัฒนธรรมตะวันตกนั้นก็คือเขาจำเป็นที่ต้องแยกออกมาใช้ชีวิตครอบครัวอยู่ต่างหากอันนี้ก็ ให้แนะนำคนของคุณนะคะว่าให้เขาแบบแยกตัวออกมาเพื่อที่จะได้ไม่มีปัญหากับพวกแม่ผัวต่างๆอะไรนะคะก็ฝากสาวๆไว้นะคะเราก็มาพูดคุยกันในคลิปต่อไปค่ะสวัสดีค่ะ